อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเราทั้งหมดนะ ที่นี่เขาจะทำแบบเหมือนเศรษฐกิจพอเพียง ก็จานชามก็จะไม่มีนะ น้ำก็ต้องใช้ร้อนทีวี มีทีวี อันนี้เป็นห้องเปิดใหม่นะ มาเที่ยวกันได้นะ สถานที่เปิดใหม่ ยังไม่ค่อยมีคน อันนี้ช่างมันเถอะ เบาะก็จะแข็งๆหน่อย ก็กระจกก็ประมาณนี้ ห้องน้ำ เขาใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ ห้องน้ำ <coughs> มีฝักบัว ก็มีชักโครก มีสายชำระ มีท่อน้ำ PVC นี่ที่เด็ด เป็นเหมือนขอนไม้อ่างล้างน้ำอ่ะนะ โอเค เปิดไฟไว้ก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวอันนี้ก็จบไปอีกวันหนึ่งนะ ที่เหลือเราก็อาจจะนอนพักเล่น วันที่2เราจะไปภูชี มีภูชีเดือน อันนี้เราอยู่ที่ภูชีเดือน ภูชีดาว ภูชีฟ้า เตียงก็จะแข็งๆหน่อย ถือว่าสบายเลยทีเดียว สุดยอด มาเที่ยวได้นะ สถานที่คนไม่เยอะ อยู่ที่นี่สวยอาหารอร่อย เนาะ มาเที่ยวกันได้ที่เชียงรายทางภาคเหนือของไทย โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายอีกนะ ไม่รู้กี่คลิปแหละ แต่พรุ่งนี้เราจะถ่ายอีก เพราะมันเป็นวันที่2แห่งการท่องเที่ยวเป็นวันเสาร์ วันอาทิตย์เราก็กลับแล้วไง โอเค พาไปทัวร์อะไรต่ออีกนิดหน่อยเนาะ